ตะกร้าตัวลิปบวกตัวเซรั่มออกแล้วนะครับ
ขออนุญาตปักหมุดตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวสุดคุ้ม
ใช่ที่ว่าอันนี้คุ้มเนี่ยเนี่ยดิฟกับเซรั่มเนี่ยสามร้อยหกสิบเก้าบาทฉันซื้อได้นะ
มาก เพราะราคาปกติแล้วว่าเจ็ดร้อยสามสิบเก้าบาท
ใช่ไหม ลดเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ปกตินะตีดูเองดิฮะ
ไอ้นี่เราทาแก้มไปมันเลยชมพูนะครับ คือมันใช้ได้ทั้งหน้าเลยนะลิปตัวนี้ใช้แก้มได้ใต้ตาได้แล้วก็ปากได้ แล้วมันก็จะแบบชมพูอ่อนๆอย่างเงี้ย
กินอะไรอ่ะ
ตอนนี้ช่างแต่งหน้าของ
พี่ขอให้นั่งบ้างได้ไหมล่ะ
ขอโทษครับ ตอนนี้ช่างแต่งหน้าของแก้มบุ๋มทุกคนก็คือใช้ลิปตัวเนี้ยประจำและใช้ทาให้เราเองด้วย แล้วก็มีสติกเกอร์แบบนี้แบบที่เห็นครับ วันนี้เป็นราคาที่อย่างที่บอกนะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทคือไม่เคยขายราคานี้ เลยนะเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ขายให้ แล้วก็ ไม่น่าจะไลฟ์อีกพักใหญ่เลยครับ
ฟังเห็นที่พี่เลย
ของลิปกับตัวนางร้ายนะหนูอ่ะเล่านางร้ายหน่อยมีแต่คนถามว่าขอโปร สบู่
นี่ใช้ดีข้อเสียคือใช้ได้นานเกิน
ซื้อไปตุนได้ใช้ก่อนนอนใช้ระหว่างวันอะไรเงี้ยมันเป็นลิปมันนะครับ มันไม่ใช่ลิปสติกนะซึ่งการที่มันเป็นลิปมันนะมันทำให้ปากชุ่มชื้นครับมันทำให้ปากชุ่มชื้นเนาะ แล้วอย่างที่บอกวันนี้เรามีตะกร้าที่เป็นตะกร้าหลักก็คือราคาเก้าร้อยบาทเนี่ย เป็นของ ไอ โอ ยู นะมีสามตะกร้าก็คือลิปห้าแท่งซึ่งตกแท่งละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วได้อาร์ตทอยไปด้วย ซึ่งราคาดีมากนะหรือว่าอยากได้ลิปสามแท่งบวกเซรั่มหนึ่งขวดก็เก้าร้อยบาทเหมือนกันเพราะมีคูปองหรือเซรั่มใส่ผมสองขวดลิปหนึ่งแท่งก็เก้าร้อยบาทครับแล้วก็ได้อาร์ตทอยในทุกตะกร้านะแบบเนี้ย
จริงปกติหนูไม่เคยหนาวเลยนะวันนี้หนูหนาว หน่อยหนึ่ง
ไม่สบาย
นิดหนึ่ง โปรกันแดดวันนี้คือ กันแดดหลอด
ราคาที่ดีมาก จริงๆครับ
หนาวจังเลยพีท
ปักนี่ก่อน
นี่ไม่คิดจะกอดผมเลยเหรอ
อุ้ยตะกร้าตะกร้าเซรั่มกับลิปฮอตไม่ไหวเลยนะ
เฮ้ยทำไมต้องปิดปากอ่ะ
ไม่จะจับตัวว่าร้อนร้อน
ตะกร้าฮอตไม่ไหวเลยเซรั่มกับลิป
เฮ้ยไม่ดูแลผมอ่ะ
บุ๋มทำ flash sale ตัวไหนก่อนไปไหมครับ ให้ลูกค้ากด ทำ flash sale ตัวไหนให้ลูกค้ากดไหมแบบ
แค่นี้ก็ไม่ได้แล้วนะ
<laughs> ไม่ใช่แบบชิ้นเดียวที่แบบอยากให้คนลองใช้ไง อันเนี้ย
ใช้ครบทุกอัน
ใจของหนูมาคบกันทุกอันละ
<laughs> ไม่ก็ทำให้ทุกคน